งานวิวาห์แห่งสวรรค์ เหนือแนวเทือกหิมาลัยที่ขาวโพลน ปราสาทเมฆอาบแสงอรุณ เงาของวิหกทิพย์บินผ่านท้องฟ้า เสียงสังกังวานประกาศวาระอันเป็นมหามงคล ทะเลดอกไม้ทิพย์พลิ้วไหวราวลมหายใจของสวรรค์ ท้องฟ้าทั้งผืนค่อยๆผลิบานให้เห็นท้องพระโรงแห่งพิธีที่ทุกสรรพสิ่งรอคอย ท่ามกลางเกสรทองที่ปลิวตามสายลม พระแม่อุมาก้าวเดินด้วยความสง่างาม อาภรณ์เจิดจรัสดังประกายสสิธร ลายทอผ้าดุจภาพของดวงดาว ทุกก้าวของพระนางทั้งอบอุ่นและเยือกเย็น คล้ายสายน้ำจากธารหิมะที่กอดผืนโลกไว้อย่างอ่อนโยน
เสียงพิณทิพย์เริ่มประสานเสียง บันไดเมฆทอดยาวสู่ขอบฟ้า เบื้องหน้าม่านหมอกสีเงิน พระศิวะเสด็จปรากฏ ดั่งสวรรค์สร้างกายใหม่ที่งดงาม พระองค์ก้าวออกจากอายหมอกด้วยศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ แต่ในสายพระเนตรกลับซ่อนความอ่อนหวานที่ถนอมไว้เพื่อคู่แท้แต่เพียงผู้เดียว เมื่อสองพระเนตรสบกัน โลกทั้งหลายเหมือนหยุดหายใจชั่วขณะ ดอกไม้ทิพย์ชะงักค้างกลางอากาศ แล้วร่วงลงเปรียบเสมือนสายฝนฤดูใหม่ พิธีเริ่มขึ้น ควันกำยานลอยกรุ่น วงเวียนแห่งมนต์บูชาล้อมรอบดุจโคมแสงดาว แสงทั้งท้องฟ้าพลันอ่อนลง ดังใครปิดแสงตะเกียงแห่งสวรรค์ให้เลือนลาง เสียงดนตรีหยุดสะดุด เหล่าเทวะเหลียวมองกันด้วยดวงตาเคลือบความกังวล ลมหนาวพัดผ่านบัลลังก์เมฆแผ่วๆ ราวคำเตือน เสียงกระซิบโบราณเล็ดลอดออกมาจากบันทึกแห่งกาล ว่าหากรักไม่มั่นคง พิธีจะสะดุด พระแม่อุมาขยับพระหัตถ์แตะหัวใจ ไม่ใช่เพราะหวาดหวั่นแต่เพื่อย้ำเตือนตนเองถึงความหมายของคำว่า คู่แท้ พระศิวะทอดพระเนตรพระนาง แววพระเนตรอ่อนโยนอย่างที่ภูเขาใหญ่ไม่เคยเอื้อนเอ่ย พระองค์ก้าวออกจากอายหมอก วางพระหัตถ์หน้าเปลวไฟ ทรงหายใจลึกๆ แล้วปล่อยพลังแห่งความจริงใจออกไป คลื่นแสงสายแรกจุดประกายราวตะวันใหม่ ลบความมืด มวลหมู่เมฆสว่างขึ้นทีละชั้น เส้นขอบฟ้าค่อยๆกลับมามีสีทอง ดอกไม้ทิพย์พันหวนกลับสู่รอบของมัน วงล้อแสงหมุนช้าเหนือเศียรของทั้งสองพระองค์ เพลิดเพลินดังเสียงหัวใจฟื้นคืนจังหวะ บนท้องฟ้า เส้นด้ายทองทิพย์ลึกลับสะท้อนประกาย ปรากฏแล้วค่อยๆเลื้อยอย่างอ่อนโยน เข้าหากันดังปมรักที่ถูกลิขิตโดยจักรวาล สายทองนั้นพันรอบพระหัตถ์ของทั้งสองพระองค์ด้วยความนุ่มนวล ราวมือของกาลเวลาที่ประคองคำมั่นไว้ไม่ให้ตกหล่น เหล่าเทพส่งเสียงโห่ร้องเบาๆ ผสานเสียงพิณและสัง จนกลายเป็นสายน้ำดนตรีที่หลั่งไหลลงสู่คัมภีร์ เมื่อเสียงสวดบูชาสูงขึ้น พิธีจับพระหัตถ์พานิกรหณะเริ่มขึ้น พระศิวะยื่นพระหัตถ์ออกไป พระแม่อุมารับด้วยรอยยิ้มที่ฉายแววความอ่อนโยน ในวินาทีนั้นสายตะวันทั้งหลายเหมือนโน้มลงใกล้พระองค์ทั้งสอง แสงนั้นค่อยๆหลอมรวม กลายเป็นประกายเดียวกันที่อบอุ่นและชัดเจนกว่าเดิม เงาของความหวั่นไหวถูกชะล้างโดยละอองทองของความไว้ใจ รอบด้าน นาคพ่นละอองหมอกใสกลายเป็นรุ้งเล็กๆ เหล่านางฟ้าร่ายรำ โปรยเกสรดอกไม้ที่ฟุ้งราวหิมะฤดูบุปผา พระศิวะเอื้อนเอ่ยอวยพรให้ความรักครั้งนี้เป็นสะพานเชื่อมฟ้าดิน พระแม่อุมาตอบด้วยถ้อยคำที่อบอุ่นพอจะละลายหิมะปลายฟ้า คำมั่นของทั้งสองไม่ใช่เพียงคำสัญญา หากคือการยอมรับหน้าที่ที่จะโอบอุ้มสรรพชีวิตด้วยความเมตตา ตราบนานเท่านาน เมื่อพระสุรเสียงเหล่านั้นจบลง แสงที่หลอมรวมกันก็เกิดประกายเป็นเกลียวแสงกลางนภา วิ่งผ่านแนวเมฆไกลสุดขอบฟ้า เสียงโห่ร้องแห่งความยินดีดังสะท้อนต่อกันเป็นพันชั้น ดนตรีทุกสายกลายเป็นเพลงเดียวของจักรวาล ดอกไม้ทิพย์ร่วงลงไม่รู้จบ ราวท้องฟ้าทั้งผืนแปลเปลี่ยนเป็นสวนบุปผา พระแม่อุมากับพระศิวะยืนเคียงกัน แววพระเนตรฉายความสงบที่ชนะได้ทั้งเงามืดและคำสาป โอบอุ้มโลกไว้ด้วยความรักที่หนักแน่น ดังภูเขาและอ่อนโยนดังสายน้ำที่ยาวไกล ความรักมิได้เพียงทำให้พิธีสำเร็จ แต่มันเยียวยารอยร้าวอันเก่าก่อนของจักรวาล จารึกไว้ในสายทองทิพย์ที่ยังคงพันรอบมือทั้งสองไว้แน่น เพื่อบอกว่า ชัยชนะอันแท้จริงของความรัก คือการยืนเคียงกันเสมอ